สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้เวลาแล้วนะครับ2ทุ่มครึ่งแบบนี้เราเจอกันทางช่อง MCOT Family ช่อง 14 ก่อนนอนกับเรื่องราวดีๆ
อืม
ที่รู้ไว้อาจจะทำให้คุณเนี่ยสามารถป้องกันโรคภัยไข้เจ็บที่สำคัญจะทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกาย
ค่ะ
เพราะรายการของเราคืออยู่อย่าง
อยู่อย่าง Strong นะใกล้จะส่งคุณผู้ชมเข้านอนแล้วนะดังนั้นอาการก่อนนอน
Strong
check up กันนิดนึงว่าอาการคุณผู้ชมนี่ปกติหรือเปล่าอย่างตาก่อนนอนเคยมีอาการมือร้อนเท้าร้อนไหม
ครับ มือร้อนเท้าร้อนเนี่ยไม่มีแต่อิจฉาตาร้อนเนี่ยมีบ้าง
ไม่ใช่ <laughs> บางคนเขาบอกว่ามีอาการเหล่านี้ค่ะคือมือร้อนเท้าร้อนโดยเฉพาะช่วงก่อนนอนนะถึงขนาดว่าต้องเอาไปแช่น้ำเย็นๆก่อนนอนอ่ะ
ครับ ฮะ ทำไมฮะห้องเขาไม่มีแอร์หรือว่าอากาศมันร้อนหรือว่าเขาไปปิ้งย่างอะไรมาหรือเปล่า
<laughs> หรือไปจับพลิกมาเนอะแต่เขาบอกว่าอาการเหล่านี้ไม่ใช่อย่างที่เราพูดเลย
เออ ครับ
มันเป็นอาการที่เกิดขึ้นจากความผิดปกติของร่างกาย
อาจจะผิวหนัง
เออ
อาจจะเส้นประสาท
อืม
แต่มือร้อนเท้าร้อนถือว่าเป็นอาการใหม่หรือว่าเป็นโรคใหม่หรือเปล่าไม่รู้แต่เรามักจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับแต่หลายคนอาจจะเป็นก็ได้วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับว่าอาการแบบนี้คืออะไรกันแน่และน่ากลัวขนาดไหนครับและตอนนี้รายการของเราก็นั่งอยู่กับแพทย์หญิงปฏิมา
อืม ค่ะ
วีณะสนธินะครับซึ่งท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยาและอายุรศาสตร์สวัสดีคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหมอ
บอกก่อนเลยว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราทั้งคู่มากนะฮะ
โอ้ยเรางงปกติเราเคยได้ยินแต่ว่าก่อนนอนนะใส่ถุงเท้าให้ร่างกายอบอุ่น
โอเค
<laughs> ให้มันอุ่นๆจะได้นอนหลับดีๆนี่กลายเป็นโรคที่คนจะรู้สึกร้อนที่มือและเท้า
อืมใช่ค่ะ
มันคือเขาร้อนแบบไหนร้อนแบบเขาจะร้อนแบบไหนถึงเรียกว่าร้อน
ร้อนขนาดไหนฮะ
คือจริงๆไม่ได้เรียกว่าเป็นโรคเนาะแต่ว่าเป็นอาการอย่างหนึ่งของความผิดปกติของเส้นประสาท
อือหือ
เกี่ยวกับเส้นประสาทรับความรู้สึก
อ๋อ ค่ะ
ของเส้นประสาทเส้นเล็ก อาการเนี่ยบางคนจริงๆมันมีอาการของเส้นประสาทได้หลายลักษณะก็คือ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นร้อนผิดปกติ
อือหือ
เย็นผิดปกติ
อ๋อลืมคนที่แบบมือเย็นเท้าเย็นบางทีก่อนนอน
ใช่บางคนก็รู้สึกเป็นชาชาหนาหนา
อ่าฮะ
ยิบยิบซ่าซ่าแป๊บแป๊บเหมือนไฟช็อต
อืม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 ค่ะ
หรือว่ารับความรู้สึกไวผิดปกติเช่นบางคนความรู้สึกเนี้ยไม่ควรจะเจ็บก็เจ็บ
นิดหน่อยก็เจ็บละอ่าฮะ
นิดหน่อยก็เจ็บแล้วเจ็บไวกว่าปกติหรือความรู้สึกที่ไม่ควรจะเจ็บแค่เอามือลูบก็เจ็บแล้ว
โอ้แสดงว่ามีหลากหลายมากเลยแต่อาการทั้งหมดคุณหมอบอกได้เลยว่าเป็นเพราะว่าเส้นประสาท
ใช่ค่ะ ใช่มันเป็นอาการลักษณะเฉพาะของเส้นประสาทที่มีความผิดปกติ
ที่มันจะบิดยิบย่อยยิบย่อยอยู่ในมือของเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ที่นี่เราโฟกัสเฉพาะไออาการมือร้อนเท้าร้อน
ครับ
ค่ะ
อันนี้บ่งบอกได้ว่าเป็นหนึ่งในเส้นประสาทที่มันผิดปกติ
หนึ่งในอาการของเส้นประสาทรับความรู้สึกเส้นเล็กที่ผิดปกติ
ครับ
แล้ว
เส้นเล็กด้วยนะต้องเป็นเส้นเล็ก
เส้นเล็ก
เขาจะร้อนทั้งวันหรือร้อนเฉพาะก่อนนอนหรือว่าช่วงไหนที่เคย
ก่อนนอน
ส่วนใหญ่ก็คือมักจะเป็นที่เท้าก่อน
เจอมา ค่ะ
ฮะ
ที่จะเป็นที่มือก็คือ
ร้อนที่เท้า
ครับ
จะเป็นไล่ขึ้นมาที่ส่วนปลายก็คือจะเสียที่ส่วนปลายก่อนก็เริ่มที่ปลายเท้าแล้วก็ที่ปลายมือ
อ๋อ ค่ะ
เนาะอาการอาจจะเป็นได้ตลอดเวลาหรือส่วนใหญ่ที่พบก็คือมักเป็นตอนกลางคืน
ค่ะ อืมอืม
อากาศเย็นก็จะเป็นเยอะขึ้น
อ๋อ
อ๋
ตรงกันข้ามพออากาศเย็นมือกลับร้อนเท้ากลับร้อน
ปัจจัยที่พบบ่อยที่สุดก็คือจริงๆที่เราพบมากก็คือเป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ
คือถ้าตามปกติก็พบได้ในประมาณ 2%
อือหือ
ในประชากรทั้งหมดใช่ค่ะ
ของผู้สูงอายุ สมมุติมีผู้สูงอายุประมาณสัก100คนจะมี2คนที่เป็นอาการนี้
ค่ะ
ใช่
อือหือ
สูงอายุนี่คือ60ขึ้นไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
มันคือการเสื่อมของเส้นประสาทหรืออะไร
ใช่สาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแล้วก็ต้องมาหาสาเหตุสาเหตุมันเกิดได้เยอะมากที่เสียเกี่ยวกับเส้นประสาท1 ใน 3คือไม่ทราบสาเหตุ
อือหือ
แต่ถ้าทราบสาเหตุพบมากที่สุดก็คือผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวาน
อ๋อ
อ๋อมันไปทำให้เส้นประสาทมัน่เสีย
ใช ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
โดยไม่จำเป็นว่าจำเป็นต้องเป็นเบาหวานน้ำตาลสูงบางคนแค่เป็นอาการเริ่มต้นของเบาหวานโดยที่ยังไม่ทันรู้ตัว
ครับ เบาหวานต่ำๆ
ใช่ก็มีอาการเป็นได้แล้ว
ก็เป็นแล้ว อ๋อเหรอ
แสดงว่าหลอดเลือดกับเส้นประสาทมันเชื่อมโยงกันเหรอครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าคือสาเหตุอื่นๆเนี่ยกลไกก็จะต่างกันแต่สำหรับเบาหวานเนี่ยก็คือมันจะมีผลเกี่ยวกับเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงที่เส้นประสาท
อืม อืม
อ๋อ
ทำให้มีผลทำให้เกิดความผิดปกติของเส้นประสาท
คือถ้าน้ำตาล
ค่ะ
ขึ้นมา
ในเลือดเยอะขึ้นเส้นประสาทมีโอกาสได้รับผลกระทบทันที
ใช่ค่ะ
อ๋องั้นกลุ่มคนที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดก็มีโอกาสเป็นเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันเพราะมันเกิดจาก
อ๋อ
ใช่
เส้นเลือดเหมือนกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้ความอันตรายของเจ้าอาการแบบนี้ถ้าปล่อยไว้เรื้อรังยาวๆมันจะ
อืม
อือฮึ
มีส่งผลเสียมากที่สุดแค่ไหนคะ
ก็ เมื่อกี้หมอพูดถึงสาเหตุเบาหวานเนาะถ้าเป็นสาเหตุอื่นมันก็เป็นได้อีกทั้งไตวายไทรอยด์ต่ำตับวายยาฆ่าเชื้อยากันชัก
อือฮึ
โอ้
ยาเคมีบำบัด
โอ้
ครับ
แอลกอฮอล์
ส่งผลต่ออาการนี้
ใช่
แสดงว่าอันนี้เป็นอาการข้างเคียงของ
ทำให้เกิดอาการนี้
ของ
หลายๆอาการ
โอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สารพิษพวกสารหนูหรือว่าการขาดวิตามินวิตามิน B1 วิตามิน
้ ค่ะ
B12
อือฮึ
ครับ
ที่ชอบโฆษณาว่าโอเคการให้ทานวิตามิน
อือฮึ
จริงๆมันเป็นแค่สาเหตุหนึ่งคงต้องไปดูว่ามันเกิดจากสาเหตุไหน
มันเยอะมากเนอะ
งี้เท่าที่ฟังดูก็แสดงว่ามันมีโอกาสเกิดโรคอาการมือร้อนเท้าร้อนแบบนี้กับคนหนุ่มสาวอย่างพวกเราก็ได้หรือแม้แต่กับเด็กเองก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ขึ้นกับว่าสาเหตุที่เป็นนั้นเนี่ยเกิดจากอะไร
อือฮึ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเป็นแล้วคุณหมอจะแนะนำยังไงให้เขาดูแลตัวเองยังไงคะ
อืม ครับ
โอเคค่ะถ้าสมมุติว่าเป็นแล้วมันจะมีตั้งแต่ป้องกันชะลอการเป็นก็คือ
อือฮึ
พยายามสิ่งที่เราป้องกันได้ก็ควบคุมน้ำตาล
ครับ ฮะ
อืม
ควบคุมน้ำหนัก
ค่ะ
ครับ
ควบคุมไขมันออกกำลังกาย
ค่ะ อืม
อ๋อเหล่านี้ช่วยได้เหรอครับ
นะคะ ช่วยได้ก็คือป้องกันไม่ให้เกิดภาวะที่กระตุ้นให้เกิดเส้นประสาทมีปัญหาขึ้นมา
ช่วยอาการเส้นประสาทได้ ครับ
อือฮึค่ะ
อืม
ถ้าเป็นแล้ว
อืม
การรักษาจริงๆควรจะไปพบแพทย์เพื่อ
อือฮึ
ครับ
หาว่าสาเหตุจริงๆแล้วของคุณเนี่ยเป็นอะไรกันแน่
อืม
เนาะอาจจะมีต้องตรวจร่างกายว่า
อ๋อ อือฮึ
นอกจากผิดปกติที่เส้นประสาทรับความรู้สึกแล้วเนี่ยจริงๆคุณเริ่มมีปลายเท้าที่อ่อนแรงแล้วหรือเปล่า
อือฮึ
ปลายเท้าอ่อนแรง
ใช่หรือว่าเดินแล้วมีความการรับความรู้สึกการสั่นสะเทือน
อืม
อืม
ที่ผิดปกติแล้วหรือเปล่ามากกว่าการรับความรู้สึกเส้นประสาทเส้นเล็กโดย
ครับ
อันนี้เป็นการบ่งชี้ว่าเป็นเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ทั่วไป ใช่ค่ะบ่งชี้ว่าเป็นเยอะขึ้นแล้วแล้วก็ มีควรจะต้องไปหาสาเหตุต่อว่าคุณเป็นอะไรกันแน่
ขั้นรุนแรงที่สุดที่คุณหมอเคยเจอเคสที่น่ากลัวสำหรับอาการ
ขั้น
อืม
แบบนี้คือยังไงครับ
ใช่ขั้นรุนแรงที่สุดก็คืออาการมัน progress ไปได้เรื่อยๆ
อือฮึ
เนาะก็คือนอกจากชาขึ้นมาเรื่อยๆก็คือเริ่มอ่อนแรงขึ้นมา
อือฮึ
ทั้งมือทั้งเท้าเดินเซทรงตัวไม่ได้ก็คือถึงขั้นเดินไม่ได้
ก็เหมือนกันกึ่งอัมพฤกษ์อัมพาตแบบนั้นคือใช้ไม่ได้
ใช่คล้ายๆ ใช้การไม่ได้
โอ
โอ้โหอย่างนั้นสมมติว่าเป็นมี
้
ค่ะ
โอกาสหายขาดได้ไหม
ก็ขึ้นกับสาเหตุ
ก็ต้องขึ้นกับการรักษาตามสาเหตุอีก
ใช่ค่ะก็คือถ้าเป็นสาเหตุที่เราไปเจอแล้วรักษาได้
ค่ะ
ก็รักษาหาย
ครับดีนะอันนี้มือร้อนเท้าร้อนผมได้มีอาการหูร้อนตาร้อน
ค่ะ โอเค <laughs> แหม่นะ
ไว้โอกาสหน้าค่อยปรึกษาคุณหมอใหม่แต่
เออ ค่ะนะคะ
ได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณหมอค่ะลองหมั่นสังเกตตัวเองแล้วกันนะคะว่ามีอาการแบบนี้ด้วยหรือเปล่าและรีบไปหาคุณหมอให้เร็วที่สุดนะคะส่วนตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของอยู่อย่าง Strong นะครับช่วงนี้ก่อนเข้านอนทำให้หลายคนท้องร้องเล่นแล้วก็เอาใจหรือว่ากลั่นแกล้งไม่รู้นะฮะคนที่ท้องร้องข้างๆผมอย่างพี่แอนดีกว่า
ค่ะ <laughs> แหม่ก็เริ่มหิวแล้วเพราะว่าคุณตั๋วเข้ามาทั้งทีก็ต้องมีเมนูสุด Strong มาให้เราได้ชิมกัน
ครับแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นรายการอยู่อย่าง Strong เมนูของเราก็ต้องมีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอน
ค่ะ
เมนูสุด Strong วันนี้เป็นอะไรไปติดตามกันเลยครับ
เมนูสุด Strong วันนี้กับผมตั๋วสุทธิวัฒน์หงษ์ภูนิพัฒน์นะครับแน่นอนวันนี้เมนูเพื่อสุขภาพของเราหลายบ้านมีอยู่แล้วนั่นก็คือไข่นั่นเองนะครับแต่วันนี้เรามาทำไข่ข้นที่เราใส่กุ้งกุ้งมาจากทะเลเห็ดหอมมาจากอะไรรู้ไหมฮะเห็ดหอมนั้นมาจาก ความเหงาครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เห็ดเกิดจากความเหงา อ้าวไม่รู้ละสิแต่อยากรู้ว่าวันนี้เป็นเมนูอะไรภาพรวมทั้งหมดนี้กินแล้วสุขภาพดียังไงมาติดตามกันเลยครับ เอาละครับผู้ชมวัตถุดิบพร้อมแล้วนะครับอุปกรณ์พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราเริ่มจากเปิดกระทะก่อนเลยอาจจะไม่ต้องเปิดไฟแรงมากก็ได้นะครับเพราะว่ากระทะตัวนี้นะครับเขาเคลือบหินอ่อนเงินหินอ่อนทองถึง8ชั้นนะครับที่สำคัญประหยัดไฟประหยัดพลังงานได้ด้วยนี่นะครับพอเปิดไฟแล้ว พอให้ร้อนๆนิดนึงนะครับเริ่มแรกเรามานี่กันเลยดีกว่านี่คั่วเห็ดหอมก่อนนะครับเห็ดหอมนี้เราจุ่มน้ำแล้ว ยังไม่ได้สุกมากนะครับ โอ้โหสุดยอดมากเพราะว่าตัวนี้นะครับมีเทคโนโลยี King Nano นะครับ ที่ซึ่งมีเฉพาะใน Korean King รุ่น Diamond Series นี้เท่านั้นนะครับ ทำให้กลิ่นหอมสำคัญคือการเลือกกระทะที่กระจายความร้อนได้ดีนะครับจะทำให้เมนูของวันนี้ของเราสมบูรณ์แบบครับนี่นะครับเห็ดหอมสุกได้ที่แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเทเข้าไปใส่ไข่ซึ่งผมตอกไว้2ฟองนะครับใส่เข้าไปเลย เอาล่ะคุณผู้ชมพอใส่เห็ดหอมลงไปแล้วนะครับเราเตรียมกุ้งที่เราลวกไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่เข้าไปเลยดีกว่าครับนี่ น่าทานแล้วใช่ไหมครับกระทะเราเนี่ยเคลียร์ตัวเห็ดหอมออกแล้วผมแนะนำนิดนึงเราอาจจะเช็ดทำความสะอาดกระทะง่ายๆนะครับเอาทิชชู่ใส่น้ำเข้าไปนะครับนิดนึงแล้วก็นี่ครับคุณผู้ชมเราสามารถทำความสะอาดกระทะได้ง่ายๆเลยครับ เนี่ยฮะ โอ้โห ออกนะ ออกง่ายมากครับคุณผู้ชมเพราะว่าเจ้ากระทะ Korean King รุ่น Diamond Series ตัวนี้นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับที่สำคัญคือมันมีเทคโนโลยีไทเทเนียม coating นะครับที่เวลาเราเช็ดอะไรก็ตามมันจะออกง่ายมากนะครับแล้วก็ไม่สะสมเชื้อโรคหรือว่าแบคทีเรียอื่นๆเลยเหมาะกับการเวลาที่เราใช้ทิชชู่เช็ดแล้วก็ทำเมนูต่อไปเรามาทำในส่วนของตัวไข่กันบ้างนะครับเราใส่ตัววัตถุดิบเข้าไปแล้วต่อไปตีเลย แล้วก็ เราพักไว้ก่อนนะครับต่อมาเราปรุงรสครับใส่ซอสปรุงรสไป1ช้อนเล็กนมที่เราใส่มีคำแนะนำนะครับไข่1ฟองต่อนม1ช้อนโต๊ะ พริกไทยสักนิดหนึ่งนะครับ เอาละเสร็จเรียบร้อย เราก็ตีให้เข้ากันอีกนิดหนึ่ง พอตีเสร็จแล้วปุ๊บต่อมาเรามาตั้งกระทะให้ร้อนกันเลยดีกว่าเอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเริ่มเทแล้วนะ เอาละครับคุณผู้ชมพอมาถึงขั้นตอนของการเทนะครับ ขอบข้างๆเริ่มขาวๆแล้วนี่แสดงว่าเราพร้อมแล้วตอนนี้ข้าวสวยเราพร้อมแล้วนะครับเราเลือกใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ดีต่อสุขภาพนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาใส่เลยนะครับ ปึ๊บเอาละ เสร็จแล้วครับข้าวไข่ข้นใส่กุ้งแล้วก็เห็ดของเรานะครับสำคัญคือการทำเมนูนี้นะครับ ตัวกระทะถ้าเราเลือกน้ำหนักหนักมากเราอาจจะถือไม่ไหวใช่ไหมฮะใช้กระทะน้ำหนักเบาดีกว่าเหมาะสำหรับผู้ชายผู้หญิงและที่สำคัญด้ามจับเลยครับเป็นด้ามเพชรจับง่ายสะดวกเลยทีเดียวนะครับเหนือสิ่งอื่นใดตะหลิวง่ายด้วยนี่แหละทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นในการทำอาหารนั่นเองครับ และนี่ก็คือเมนูสุดสตรองของเราสำหรับวันนี้นะครับทำง่ายๆได้สุขภาพดีที่สำคัญนะครับถูกสุขอนามัยด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ดีๆนะครับอย่างควิกทองหล่อครับชุดครัวนำเข้าคุณภาพดีจากประเทศเดนมาร์กส่วนเมนูหน้าจะเป็นอะไรมาติดตามกันนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับกระทะโคเรคิงรุ่น Diamond Series ปกติขายที่เกาหลีใบละ 18,000 บาทครับแต่สำหรับแฟนๆรายการอยู่อย่าง Strong อยากให้มีสุขภาพดีกันทั่วหน้ารับไปเลยในราคาเพียง 3,900 บาทพิเศษเฉพาะ 59 สายแรกเท่านั้นนะครับและถ้าโทรมาภายใน 5 นาทีนี้ซื้อ 1 แถมฟรีให้อีก 1 ใบพร้อมรับตะหลิวซิลิโคนทนความร้อนสูง 2 อันรวมมูลค่ากว่า 1,800 บาทและยังไม่พอครับขอมอบสิทธิพิเศษยกกำลัง2แถมหม้อโคเรคิงขนาดกว้าง 18 เซนติเมตรลึก 8.7 เซนติเมตรมูลค่ากว่า 11,500 บาทให้ฟรีๆอีก 1 ใบด้วยครับย้ำนะครับทั้งหมดนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 3,900 บาทเท่านั้นครับ โทรเลย 02 126 3111 หรือ 02 305 8666 ครับ
มาช่วงนี้คุณลิต้า
ฮะ
หรือคุณลิตา
เฮ้ย ครับต้องบอก
นี่เราจะพูดเหมือนเขาแล้วนะ
คือต้องบอกนิดนึงนะฮะว่าเป็นช่วงที่กระดิกระดาที่สุด
<laughs> ม้วนลิ้นน่ะ อืม
และก็เป็นช่วงที่หลายคนบอกว่าขอรอดูให้จบรายการนิดนึงจะได้เข้านอนแบบมีความสุข
ค่ะ อ่า
หลายคนที่กำลังคิดว่าเอ๊ะฉันจะออกกำลังกายที่ไหนดี
ค่ะ
ออกกำลังกายประเภทไหนดีชอบดูช่วงนี้ฮะเพราะเราจะพาไปเจอเทรนเนอร์
อืม ค่ะ
ไปเจอครูฝึก
โอ้โห
ที่หล่อล่ำนะครับกล้ามใหญ่
อ่า
และที่สำคัญก็คือมีความดูแลเอาใจใส่สาวๆเป็นอย่างดี
เออนะแต่ไม่เขาดูแลลูกค้าทุกคนแต่ว่าคุณลิตาเนี่ยนะก็ไปแบบกระทรงกระแสเขาเหลือเกินนะหลายคนก็ชอบดูนะ
ครับ คือแตะอ่างเขาทุกคนนะฮะ
เออนะวันนี้เป็นคิวของอาจารย์สอนโยคะ
ว้าวท่ายากต้องมีเยอะแน่นอนแต่มีกี่ท่าติดตามคุณริตาไปเลยครับ
เออ
คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงชนีตียิมอีกครั้งหนึ่งแล้ว เรามาอยู่ที่นี่เป็นครั้งที่2แล้ว ถ้าใครจำได้ก็คือ Agaligo yoga แต่ว่าวันนี้เปลี่ยนสถานที่ค่ะมาที่ The Promenade นั่นเอง เขาบอกว่าครูของที่นี่เนี่ยคือ มีความหน้าตาดีมากไง แต่มีจริงหรือเปล่า เอะแล้วชื่ออะไร อันนี้เดี๋ยวไปถามตรงเคาน์เตอร์กันดีกว่า ไปค่ะ 1 2 3ถอยค่ะ เออ สวย เดี๋ยวถามเลย
สวัสดีค่ะ
พี่
Agaligo yoga สาขาเดอะพรอมนาดยินดีต้อนรับค่ะ สนใจฝึกโยคะไหมคะ
หน้าคุณมากป้าจิใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ งงเลยสิเคยเห็นแต่เป็นคนใช้ใช่ไหม
อุ้ยตายแล้วป้าจิมาเองสวัสด
ค่ะสวัสดีค่ะลูก
ีค่ะ
โอ้โห inner ล้วนเลย ลึกจนหายไปเลย ว่ายังไงคะ มีอะไรป้าช่วยได้มั่ง
อุ้ยเยอะเลยค่ะป้า คือจริงๆแล้วว่ามีสายบอกมาว่าที่
ค่ะคือ
Agaligo yoga ครูสอนโยคะหนุ่ม แน่นหล่อมาก อันนี้จริงไหมคะคุณป้า
จริงไหมจริงต้องพิสูจน์เองค่ะ
อยู่ไหนคะคุณป้า
รอคอยอยู่แล้วด้านในค่ะ
รออยู่แล้วด้านใน
ค่ะ
บอกเดี๋ยวจับผมแบบนึงพร้อมแล้วค่ะคุณป้า
เชิญเลยค่ะ
ไว้ใจหนูนะคะ
อย่าทำครูป้าเป็นลมนะ
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าหล่อขนาดไหนค่ะป้า
ค่ะ
พร้อมแล้ว
ไปดูเองเลยค่ะ
ไปค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วยจับค่ะ เออเออ เออออกกลับมาก่อนก็ได้ค่ะ ตายแตะเนื้อต้องตัวผู้ชายแบบไม่ตั้งใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยหล่อจริงๆด้วยอะค่ะ หล่อขนาดนี้แต่เกิดเลยป่ะ
ใช่ <laughs> จะให้พูดว่าไงดีใช่ครับใช่ครับ
หน่วยอย่างนี้แต่เกิดเลยเดี๋ยวแนะนำตัวกับท่านผู้ชมสักนิดนึงค่ะชื่อคุณครูอะไร
สวัส สวัสดีครับชื่อคุณนัทนะครับพรรษวัฒน์ ปุญญาพิสุทธิ์นะครับ
อุ้ยถ้าอย่างนั้นอยากถามมากเลยค่ะ <laughs> คืองี้อยากรู้จังเลยว่ารู้สึกยังไงกับการที่แบบเป็นผู้ชายแล้วมาสอนโยคะอย่างเงี้ยมีคนมองเราในรูปแบบไหนบ้างตอนมาเล่นโยคะสอนโยคะจริงจัง
ก็ ต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ออกกำลังกายมาตลอด
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่เกิดเลยก็คือด้วยความที่ผมมีปัญหาเรื่องเข่า เจ็บหัวเข่าจากการเตะบอล
โอ้ยเจ็บหัวเข่าแล้วคะ
<laughs> หัวเข่าด้านหม้ดแล้วครับ
โอ ส่งอ๋อเหรอคะ
<laughs> ก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่าเริ่มเตะบอลแล้วเริ่มจะไม่ค่อยดีละ จะทำยังไงดีแต่เราด้วยความที่ยังชอบออกกำลังกาย
ครั้งแรกที่เข้าไปเล่นโยคะ
ตึงครับเพราะว่าใช่เพราะด้วยความที่เราเล่นเวทเรายกเวทก็กล้ามเนื้อจะค่อนข้างเยอะ
เหมือนเดิม อืม
แล้วพอมาเจอการเล่นโยคะซึ่งจริงๆการเล่นโยคะเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นความ flexible ก็คือความยืดหยุ่น
อืม อืม
มันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกอะไร
อืม
เราก็เลยเริ่มเปิดใจแล้วก็เล่นมากขึ้นฝึกมากขึ้น
อะไรอย่างคุณผู้ชายถ้าอยากจะลองเล่นจะพูดยังไงให้เขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะเข้าคลาสโยคะ
สำหรับคุณผู้ชายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมอยากให้มองเป็นทางเลือกเหมือนที่ผมมองมากกว่าเพราะว่า
อืม
มันเหมือนหยินกับหยางนะครับ
อืม
โยคะจริงๆถ้าจะมองว่า กีฬาผู้หญิง มันก็ไม่ใช่นะผมเห็นผู้ชายที่เข้ามาฝึกหลายๆคนก็หน้ามืดกลับไปก็เยอะ
อืม เอาถูกถูกถูก
ด้วยความที่มันเป็นศาสตร์ของเขามันใช้ลมหายใจ
แล้วเขาอาจจะคิดว่ามันไม่เหนื่อยอ่ะ
ใช่ครับจริงๆแล้วถ้าทำโยคะถูกจุดถูกตำแหน่ง
อืม
เหนื่อยครับ
เหนื่อยแน่นอน
เหนื่อยครับ
ถามสู่คำถามสำคัญแบบว่าเก้งกวางบางชะนีมีมาติดบ้างไหมคะครู
ไม่มีนะครับไม่มีใช่เพราะว่าเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ไม่มี บอกเคล็ดลับเราหน่อยเกี่ยวกับการอยู่อย่าง strong
การอยู่อย่าง strong นะครับ ผมว่าสิ่งสำคัญคือทำให้ ชีวิตของเราความรู้สึกของเราสดใสให้มากที่สุด
อืม
นะครับมันมีหลายวิธีมากไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะที่เราเล่นโยคะกันการกินแม้กระทั่งการเที่ยว
ค่ะ อืม สำหรับท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้คุณครูนะเนี่ยมาสอนค่ะว่าเอ้ยวิธีการที่เราจะยืดตัวได้ภายในท่าเดียวเวลาทำงานมาเหนื่อยๆเป็นออฟฟิศซินโดรมบ้างขับรถนานๆบ้างจะต้องทำท่าไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันค่ะ เป็นยังไงคะช่วงชนีตียิมของเราเนี่ยนอกจากจะได้เห็นแบบเทรนเนอร์คุณครูหล่อเหลาแบบนี้แล้วเนี่ยก็ยังได้สาระกันไปด้วย อยากจะให้คุณครูค่ะฝาก Facebook สำหรับให้ทุกคนได้ติดตามกันหน่อย
โอเคครับสำหรับ Facebook นะครับ ชื่อนัท Intensive Yoga
แต่อันนี้ NUTTZ
และก็ Z ใช่ละ
นะคะ Intensive Yoga
ใช่ครับ
เราขึ้นเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณสถานที่ของเราสวยๆ แบบนี้ Agaligo yoga สาขาเดอะพรอมนาดและต้องขอบคุณคุณครูสุดหล่อของเราด้วย ครูนัทขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก็อยากจะฝากบอกพี่แอนนะคะว่าต่อยมวยมากๆเนี่ยกล้ามเนื้ออาจจะตึง ลองมายืดกับครูหล่อๆแบบนี้ไหมคะพี่แอน
เป็นไงคะครูนัท
แน่ ปกติแล้วเป็นชะนีตียิมใช่ไหมช่วงนี้
ค่ะ
วันนี้ริต้าของเราก็เลยเป็นชะนีอยากกินถั่ว
หืม
ก็นัดไปว่าถั่ว
อ๋อแหม ตัวอ่อนกันเลยทีเดียวเนี่ยโยคะต้องตัวอ่อนนะ
ครับผม เอาเป็นว่าใครที่รู้สึกว่าการออกกำลังกายแบบอื่นมันเหนื่อยไปโยคะนี่แหละทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีนะครับจะไปที่สตูนี้ไปที่ยิมนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาเลยครูนัทยินดีดูแลอย่างเต็มที่ครับ
อืม ค่ะ ค่ะนะคะและคุณลิตาก็จะมานำความสุขมาให้คุณผู้ชมก่อนนอนเป็นประจำกับรายการของเรา
แต่ว่าหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับอยู่อย่าง Strong เจอกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์วันอังคารแบบนี้ทางช่อง
อืม
MCOT Family ช่อง 14 2 ทุ่มครึ่งวันนี้เราสองคนและทีมงานลาไปก่อนขอให้หลับฝันดีสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ